ก่อนเกมแดงเดือดคืนนี้ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปส่องฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกัน เริ่มที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลชนะไป 4 แพ้ 1 แพ้เกมล่าสุดก็คือเกมยุโรป ส่วนทางด้านของแมนยูชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมล่าสุดที่พวกเขานั้นแพ้มานั่นคือเกมยุโรปเหมือนกันทั้งคู่ แพ้เข้ารอบกับแพ้ตกรอบมุมมองมันต่างกัน สถิติ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันลิเวอร์พูลชนะไป 3 แมนยูชนะไป 2 วันที่ 5 เดือน 3 ปี 66 ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะไป 7-0 วันที่ 23 เดือน 8 ปี 65 ลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายแมนยู 2-1 วันที่ 12 เดือน 7 ปี 65 ลิเวอร์พูลพ่ายแมนยูไป 4 ประตูต่อ 0 ในเกมที่เตะที่ประเทศไทย วันที่ 20 เดือน 4 ปี 65 ลิเวอร์พูลเปิดบ้านตบแมนยูไป 4-0 และวันที่ 24 เดือน 10 ปี 64 ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะแมนยูได้ 5-0 เรื่องน่าสนใจในเกมนี้นั่นก็คือ คนสุดท้ายที่สามารถยิงในสนามแอนฟิลด์ได้นั่นก็คือเจสซี่ลินการ์ดนั่นก็ต้องย้อนกลับไปถึงปี 2561 ซึ่งตอนนั้นเป็นยุคของมูรินโญ่บทสรุปเกมนั้นลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะแมนยูไปได้ 3 ประตูต่อ 1 สถิติสุดโหดของซาลาห์เมื่อเจอกับแมนยูลงเล่นไป 12 ครั้งยิง 12 ประตู 4 แอสซิสต์ไปทางชอบยิงแมนยูซะแล้วไง และความน่าจะเป็นของเกมนี้ลิเวอร์พูลจะพับสนามบุกอยู่ฝั่งเดียว แต่สิ่งที่น่ากลัวของเกมนี้เลยนั่นก็คือเกมสวนกลับของแมนยูซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนก็คงจะรู้ เมื่อลิเวอร์พูลบุกหลังจะลอยสูงชิบหาย ถ้าหากพลาดก็อาจจะเจอหมัดสวนของแมนยูได้ เกมนี้ผมขอฟันธงลิเวอร์พูลชนะ 3 ประตูต่อ 1